คน
เอา
ไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกนี่ลั่นทมแค่ตั้งท้องเองนะ
โอ้ไม่ได้หรอกนะลันทมเจ้ากำลังท้องกำลังไส้ อีกไม่เกินเดือนสองเดือนก็ต้องจะคลอดแล้วนะ
ดีใจเนี่ย
ถ้าเกิดว่าลูกเป็นผู้ชายพี่จะสอนให้เป็นทหารเหมือนพี่เลย
เหรอจ้า
แต่ถ้าเป็นผู้หญิง เธอต้องดุเจ้าแน่
แหมเรื่องผู้ชายคนก็
หยดแค่จาวาสนาบริติดดาวแข่งเก่าเก่ารองเท้าไม่ได้ทัดมาลืมปืนสามแปดอีสนิมไม่ได้ใช้งานชีวิตการทหารผู้พิทักษ์สันติราชัน
มาวันหนึ่งตำรวจตกเมืองกระโปง
ไว้
กระโปง
กะโหลก
กระโปรง
กะโหลก
กระโหลกอะไรอยู่ต่ำแท้
เล่นอะไรอยากคายขอเซ็นเซอร์คำว่ากระโปรง
เออเราสองคนนี่แต่งตัวเหมือนทหารเวียดนาม
นี่เป็นทหารกันหมดแล้ว
เนี่ย
นี่
เฮ้ยอย่ามาแตะ
ไอ้สายชน องค์ท่านอมรฤทธิ์รับสั่งให้พวกเราสามคนมาตามท่านแม่ทัพสายชน
ไปออกลาดตระเวนชายแดน
ใช่
ที่บ้านทุ่งพานกระต่าย
ร้อนอยู่
ทุ่งสโหนทอง
หนูทองคนละเรื่อง
พานกระต่ายแม่งอยู่นั่นเลยไปบอกท่านแม่ทัพ
อู้เดี๋ยว
อ๋อ
ได้ไหม
ขนาดเราย่อเวทีลงมาแล้วนะ
เขาอยากเห็นชัด
ไอ้ย่อเวทีแต่ไอ้นี่จะสูงเตียง
ๆไปบอกท่านแม่ทัพ
ปวดเมื่อยไหมครับปวดหลังไหมเขาโบราณเขาว่าคนท้องนี่ต้องปวดหลังปวดโอ้ย
ปวดสิ
ป้า
มึงจะนี่จะไรตกตูดท่านแม่ทัพ
ไอ้นี่
ก็น้องกูนะ ยังไงก็น้อง
นี่ พี่ขาว
ฮะ ครับผม
ฉันรู้แล้วว่าฉันเป็นน้องเขยแก แต่ว่าภายในเมืองเนี่ยฉันมีหน้าที่เป็นนายทัพใหญ่ให้เกียรติกันบ้างสิ
ท่านนายกเป็นอะไร
แม่ทัพ
ออกหลวงขาว
แล้วยังไง
ใหญ่กว่าแม่ทัพนะ
ใหญ่กว่าฉัน นี่
หยอกหยอก
มาที่นี่ต้องการอะไร
นี่เป็นคำสั่งจากทางราชการให้ท่านแม่ทัพออกตรวจลาดตระเวนชายแดนณบ้านทุ่งสโหนทองครับผม
ต้องไปเมื่อไหร่
ไปวันนี้แล้วก็เดี๋ยวนี้เลยครับ
แล้วใครจะอยู่ดูแลเมียฉันลั่นทมตอนนี้ตั้งท้องได้7
เอา
เดือนแล้วถ้าเกิดว่าเป็นอะไรไปขึ้นมาใครจะรับผิดชอบ
ให้ ลันเปียะก็อยู่แม่ของผมก็อยู่ครับท่านแต่มันเป็นคำสั่งของทางราชการท่านขัดไม่ได้ครับ
ไม่ต้องมาอ้างนู่นอ้างนี่ดอกห่างเมียไม่ได้ก็ว่ามาเถอะ
นี่ไอ้ทะลึ่งเมียกูกำลังท้องมึงให้กูปีนภูเขาทุกวันได้ยังไง เฮ้ย
ปีนไหวไหม
ก็ได้ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ พี่ทั้งสามคนน่ะ ล่วงหน้าไปก่อนฉันขอเวลา
เอา
ล่ำลาล่ำทงซะหน่อย
ให้ผมสามคนล่วงหน้าไปก่อน
ท่านจะล่ำน้องล่
ลำลา
ำลาเมียก่อน
ใช่
อ๋องั้นเอาอย่างนี้ก็แล้วกันครับ เบิกค่าน้ำมันเด้อ
ก็ไปเบิกกับท้องพระคลังสิวะ
โอ้น้ำมันหลวงนะดูดไปขายหมดแล้วครับ เบิกก็ท่านนี่แหละ
ไปก่อนเถอะเดี๋ยวฉันจะรีบตามไป
ครับ ครับผม
รับนะครับ
อย่านานนะครับอย่านานนะ
ไม่นานหรอกนะแป๊บเดียวก็เสร็จ
ถ้ามันห่างไปก็เอาสำลีจุ่มไปจักปั้น
มึงเคยทำหรือไงพี่กบ
มันจะได้หายคิดถึง
ว่าแต่ว่า
มันดมไม่ชื่นใจขนาดนั้นหรอกนะ
น้องสาวผมดีไหมครับ
เอ๊ะ จะดีเหรอเนาะ
อันนั้นแน่ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันถ้าเบิกค่าน้ำมันไม่ได้ผมขอรอยยิ้มหวานๆจากท่านแม่ทัพจักบักหนึ่งได้ไหมครับ
ทำไมต้องเป็นรอยยิ้มหวานๆให้ฉันด้วยอ่ะ
เอาจะได้มีกำลังใจจากน้องเขยน้องเขยไง ครับ ยิ้มไม่คือ
แล้วต้องยิ้มยังไงอ่ะ
ยิ้มหวานๆต้องยิ้มอย่างนี้
แบบไหน
น้องสาวผมก็ทำเป็นอย่างนี้นี่นับ1 2 3แล้วยิ้มแบบนี้เลย1 2 3
สอง
นี่ ยิ้มลอยนี้ให้กู
ไม่เอาแล้ว
ไอ้ห่าก็จะถอดฟันเล่นน่าจะฮากว่านี้
ว่ายังไงล่ะจ๊ะพี่สายชน
ลั่นทม และแล้วเวลาที่พี่กลัวที่สุดมันก็มาถึง พี่เป็นทหาร หน้าที่ของพี่ ก็คือดูแลความสงบสุขของบ้านเมือง วันนี้พระองค์ท่านเนี่ย ใช้ให้พี่ ไปตรวจตราอาณาเขตเป็นทหารตระเวนชายแดน ที่บ้านทุ่งสโนทองพี่จำเป็นต้องไปวันนี้แล้วก็เดี๋ยวนี้
พี่สายชน ในเมื่อมันเป็นหน้าที่ พี่ก็ต้องไป แต่ว่า ไปแล้วเนี่ยห้ามมองผู้หญิงคนอื่นนะ เพราะบ้านทุ่งสโหนทองเนี่ยมีแต่ผู้หญิงที่สาวๆสวยๆทั้งนั้นเลยพี่ก็รู้ว่าตอนนี้ลั่นทมท้องอยู่
สาวที่ไหนจะมาสวยเท่ากับเจ้าหรือลั่นทมไม่มีอีกแล้ว
ชมเองนะ
ต่อให้มี พี่ก็ไม่มีทางมองผู้หญิงคนใหม่พี่สัญญาว่าพี่จะรัก แล้วก็จะกลับมาหาเจ้าคนเดียวเท่านั้น
พี่สัญญากับลั่นทมแล้วนะ
สัญญาสิจ้า เจ้ารอพี่ก็แล้วกัน
ลั่นทมจะรอพี่นะจ๊ะ
เอ้ยช่อ ดอกอ้อ
ไม่เปลี่ยนแปรผั
เอ๋ยชอบ
น
อัญชัน
จะเฝ้ารอ พี่นั้นกลับมา
ไทยเราต้องเป็นไทยนานวัน ใครรุกรานต้องเจอทหารดา เกิดเป็นชายที่ไทยมีค่า ชาติศาสนา นั้นเหนือสิ่งใด อีกราชวงศ์ทุกพระองค์ยิ่งใหญ่ ศูนย์รวมใจ ของไทยใหญ่หลวง
เอ ยช่อดอกรัก
ใครมาหานหัก เราต้องแหกรั้
ขอกราบขอบพระคุณ
ว
เอ
ครับ
ยช่อ
เพื่อไทยทั้งปวงเราต้อง ยอมพลี
คนที่อยู่แนวหลังยังคอย ยังเฝ้าคอยคอยพี่นำคืนที่
เป็นชายไม่เสียหน้าที่ ชายนายนี้ รักไม่มีเปรียบน้อง
อยู่แนวหลังจะตั้งใจสวดมนต์ขอคุณพระดลให้พี่ปลอดภัย
เอ๋ยชอบราตรีเพียง2 ปี ที่พี่จากไกล
เอ๋ยช่อ ลำไย ขอเพียงทหารไทย พ้นภัยกลับมา
ชีวิตของตชด ต้องเห็นเรื่องส่วนรวม ยิ่งใหญ่กว่าเรื่องส่วนตัวเสมอ
ก่อนผัวจะจากขอฝากใจที่ยังอะไร ห่วงหลัง อย่าลืมคำสอน วอนสั่ง เมื่อยามผัวห่าง เคหา จงรอผัวทุก วินาที รอวัน สามี กลับมา
เออฉันจะรอพี่นะ พี่รีบกลับมานะ